ครับสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งหมาหมาหน่อยนะครับหมาหลงมาอยู่น้ำเพลินนะครับ
มาห้าสิบนิ้ว
หมานั่น
ยี่สิบนิ้ว
หมามีขาขาละห้านิ้ว
อืม
สี่ขานี่ยี่สิบนิ้ว
ข้างข้าง อืม หมาลง
หมาหลงมา
นี่ขาตีนมันนี่
ตามปกติพี่น้องว่า
มันจะมีแต่อยู่นี่ล่ะนี่ซีเนี่ย อันนี้มันขึ้นมาปีเห็นวัน
เออ เอาอันนี้ได้ทัน
อืม อืมปุ่น อันนี้ก็แมนบอกคือบ่แมนบ่แมนนี่มีแต่ตัวนี้
แม่นบ่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง
อืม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  อืม
นี่แล้วก็มานี่
อืมอืมเป็นขานี่ก็มี
<laughs> อันนี้อันนี้ก็มีอีก
นี่ เออขานี่ก็มี
ดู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 นี่
นี่
แสดงว่าเป็นหกนิ้วอันนี้ก็แม่นนั่นนี่นะ
เออเออแม่น <laughs> แต่ว่าเขาว่าแปลกตัวนั่น
ตีนละหกนิ้ว
อืม
ตีนละหกนิ้ว ทั้งหลังก็มีทั้งหลังก็เอาทั้งหลังมีห้า
อ่ะ อืม ข้างหลังนี่มันแยกออกมานี่นี่
ทั้งหลังมีห้า
อืมนี่ อืม
ขาละห้าเอา
อืม
พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ว่าเบิ่งเนี่ยขาละห้า ทั้งหน้าทั้งหน้าขาละหก
อืมข้างหน้าขาละหก
ทั้งหน้ามีหกอันนี้อันนี้สี่แล้วมาห้านี่เด้
อืม นี่ห้านี่นี่หกนี่
เนี่ยสี่แล้วมาห้า
นี่หกนี่
มาหกนี่
อืมกำลังจิปง
ขาละหกทั้งหน้าขาละหก
ข้าง
ทั้งหลังขาละห้า
อืมข้างละห้า
เอาเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองนิ้ว
เนาะยิ้มสองนิ้ว
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับ หมาพี่น้อง เบิ่งสี่สี่ขาแล้วมีจากนิ้ว
นั่นนั่นงอแงนั่นงอแง
ตัวผู้นะครับตัวผู้
ผู้ตัวผู้
หมาตามปกติมันมี
แปด
สี่สี่สิบหก
เออสิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้วสี่ขาแต่อันนี้มันมียี่สิบสองนิ้วนะครับ
อืม ยี่สิบสองนิ้วพุทธ
เอาพี่น้องเคยเห็นบ่ คันพี่น้องเคยเห็น
มามา
คันพี่น้องเคยเคยเห็นเฮ็ดมาบอกผมเนี่ยนะครับเด้อนะครับผมสิได้ไปถ่ายลง <laughs> ของแปลกๆนะครับ
นั่นนั่นงอแงเลยเด่น
นั่นได้อีหยัง ได้อีหยังงวดนี้ได้อีหยัง บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิเขียนตัวเลขนะครับให้ให้เพิ่นคาบให้เบิ่งว่าเพิ่นสิคาบตัวใด เพิ่นสิให้เลขบ่ลองเบิ่ง เอาปากกาเอาปากกามาเขียนเลขให้มันคาบให้เบิ่ง
นั่น
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ครับผมคลิปนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับเจ้าของหมาหมาหลงนะครับหมาหน่อยหลงมานะครับ
ยี่สิบนิ้วยี่สิบสองนิ้ว
หลงมามาเบิ่งมาเบิ่งตีนเพิ่นนะครับเป็นยี่สิบสองนิ้วนะครับเนาะสี่ตีนรวมกันยี่สิบสองนิ้วตามปกติสิมีสิบหกนิ้วนะครับ
ข้างละสี่เนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าสิขอร้องขอหวยน้ำเพิ่นเพิ่นสิให้บ่นะครับ เขียนเลขไว้แล้วศูนย์ถึงเก้านะครับ สิบตัว สิลองลองเบิ่งเพิ่นสิให้บ่นะครับ อ่ะ
ขาบปั๊บเลย เอาตัวเดมที่ออกกัน
อันนี้ครับเขียนแล้วเขียนแล้วสิบตัวนะครับเอ๋อ
ฮะ
บอกบอกดูสิออกตัวได้เรียกงวดนี้นะนี่นี่นี่
มันร้อนมันคาบรู้ตัวเดมพี่นะ
เนี่ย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 
นี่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 คาบ
นี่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 
คาบไปเด้งตัวเดมที่ออกคาบออกมา
เบิ่งเบิ่งตัวได้สิออกข้าบอกมาแม่
คาบออกเออคาบออกไหม
ข้าบอกมา เบิ่งเบิ่งดีๆคิดเบิ่งดีๆเด้อตัวได้สิออกข้าบอกมาสามสามตัว
คาบออกไหม
เนี่ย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 
พี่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 นี่
เนี่ยข้าบอกมานี่
นี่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 คาบออกไหม
นี่ นี่บ่ได้ใส่หยังเอามือตีนก็ได้ตีนก็ได้ข้าออกมา
เออคาบออกคาบออกเออเคี้ยวออกไหม
ข้าออกมา
เคี้ยวออกไหม
เอาเคี่ยวออกมาเคี่ยวออกมา
คาบบ้างไหม โอ้ย มึงแล้วสัตว์ นี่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 คาบออก เคี้ยวออกไหม นี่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 เอา เออคาบออกเอ
เข้ามา
อ คาบมันให้ไหม คาบเป็นไดนี่นี่นี่ตัวใดนี่เนี่ยเนี่ยตัวใดนี่เอาคาบคาบคาบออกมานี่
ข้ามาลองดูขันมาข้ามาคูณอีหลีก็ได้
นี่นี่นี่ เออเอา เร็ว
เอา
เนี่ยเนี่ย นี่นี่คาบออกมา
เอา เนี่ยเอา
นี่
ข้าออกมาข้าออกมา
เอาเชียงเชียงมึง
ข้ามึงดู เอาเสียงเบิ้งนี่นี่
นั่น เลี้ยแหลมแหวนปุ่น
นี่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  นี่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 
เอาเร็ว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 เนี่ย
เดี๋ยว
นี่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  นี่ มึงเบิ่งตัวนี้พี่นะนี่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 
<laughs> เอาเข้ามา
คาบออกเออเอาเออ อืมคาบออก โอ้ บ่แมนบ่มี เอาลองลองอีกไหมไว้ไว้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่
เข้าเอา
นี่ คาบออกคาบออกเออดมมึงเออนาน
เอาได้ตัวหนึงแล้ว
ได้ตัวนึง
ฮะ
ได้ตัวนึง
ได้ตัวหนึงมามา มาได้ตัวหนึงแล้ว เอาคาบอีกคาบอีกเอาอีกเอาอีกสองตัวเนี่ย
เอาคาบอีกนี่ ตัวใดเอาคาบออกเออ
เอาตัวไหน คาบออกมา
เอาคาบออกเออคาบ คาบ
คาบแม่อีกสองตัว
โย
นี่นี่
จะบอกเขียนนั่น เลขอันนั้นลองๆมึงดิ
เอา
คาบออก
คาบออก
อ่า
ได้ตัวไหน เอาตีนเชี่ยวออกก็ได้
จะบอกเขียนนั่น ดิตัวนึงได้
เดี๋ยวออกไปตัวนึงแล้ววะ
อ่าพี่
เอาเอาตัวที่สอง
เกี่ยวมาพี่ อืมไม่ตัว
ตัวที่สองอืม
ตัวแรกตัวนั้นตัวแรก
อืมเอาเอาอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวแรก นี่ตัวนึงเร็ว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 อ่าข้าบอก
คาบนานาออกมานะ
อ่านี่นี่ เร็วเร็วนี่ อืม
อ่า
ครับ
คาบเอา
ครับเออโอ้คือหลายแถวบ้านนี้
โอ้ได้เนาะ ได้ตัวเดียวละ โอ้สองตัว
เออพุ่นมันเอาไปจองพุ่น พุ่นนอนเถอะเอาป้าพี่
<laughs> เอาตัว
มึงจะไปยำไหมล่ะ
ตัวตัวใดมันเคลียร์ออกหันบ่เอาตัวมันขาบค่อยเอา
อืมเอาแต่
เอาตัวนี้ออก
เมนบ่
อืมตัวนี้ตัวที่แรก
มึงมึงยำ
ตัวนี้ตัวที่สอง
อืมที่สองที่สามอืม
ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวนี้บ่เอา
อืมตัวเคลียร์นั่นบ้านนี่บ้านนี่โอ้ยบ่พอละมันจะได้เนาะจะเบิ่งดูบังอัน
อ่ะมาเบิง
อันนี้ที่แรกบ่
มาเบิงกันเนาะว่าเพิ่นให้มาแล้วสามตัวนะครับสิเป็นจังไดนะครับ เบิงตัวแรกเอาเจ้าเปิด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 ตัวแรกนี่ตัวแรก
นั่น บาทนี่ ตัวแรกวะ
ตัวที่สอง
อืม
นี่สามตัวแรกตัวใด
นั่นนั่น นั่นสาม
ตัวแรก ตัวแรกสาม
สี่เดี๋ยวใช้ใช้ใช้พี่เหรอ
อ่าสามสี่
โอ้ยแปดมันโอ้ยบ่มีชื่อหรอกบ่ชื่อบ่ได้หรอก
แปด <laughs> เป็นหยัง
เหมือนมันอันไง
สามสี่แปดน่ะ
อ่า
สี่แปดอันวะ
บ่สี่แปด
เอา
อืมสี่แปด
โอ้คือวางสั่น
โอ้ย
เอาสามสามสี่แปดนะพี่น้อง
อ่า
สามสี่แปดสามตัวนะครับหมาหลงหมาหน่อยหลงมาเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ มาเบิ่งตีนมันมัน ตีนมันมันแปลกหมู่นะครับ
แปดยี่สิบมาถึง
สามสี่แปดนะครับ
สี่ สามสองนี่เว้ยสามสี่นี่เว้ย
เอาขันมากกะตามนะครับขันบ่มากกะพานนะครับผมทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นสิให้โชคบ่นะครับ
เห็นบ่งวดก้อนสี่แปดงวดนี้ก็ว่าสี่แปด
ครับกันจังใดก็เสียงลองเสียงเบิ่งนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคหมานด้วยครับเด้อนะครับโชคหมานร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองที่สามก็ดีนะครับสำหรับผู้ที่
งาน
มีโชควาสนาขันผู้บ่มีโชควาสนาก็สร้างสร้างบุญไปน้ำนะครับเฮ็ดบุญไปน้ำเรื่อยๆนะครับ
งาน งาน
ผมสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าเปลี่ยนอย่าจน
งานกัดเองกัดเอง
สวัสดีครับผม
งาน